วิเน็กก็มา
ทำนะหนูจะทำทันหรือเปล่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ทำไหม
ได้เลยเอาไหมล่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อะไรนะ
ผลิตทันหรือเปล่า
ทัน
ทัน
เอาไหมทำเลยปะ
product ชื่ออะไร ชื่อ product อะไร
ชื่อ
เดี๋ยวหนูกลับไปคิดเลย เอาไหมทุกคนเอาไหมพร้อมไหมพร้อม F ไหม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเดี๋ยวพวกหนูสองคนขอบอส
ใช่เจอเลย มีสี่รสชาติมีสองรสชาติสองรสชาติจะมีสองแบบคือมีผักกับไม่มีผัก
ต้องมีผักด้วยเหรอ
ในผงอะเหรอ
อยากทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้มีผักอ่ะ
เป็นพวกออกเป็นผัก ผักเหมือนผักผักอบแห้งมาอย่างเงี้ยเหรอ
มันยากนะ
อืม มันไม่ยากเพราะมันมี
มันยาก
เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
มันไม่ยากเพราะมันเคยมี
หรือว่าแบบเป็น
เคยเห็นหม้อร้อนไหม
แต่มันจะไม่เหลือสารอาหารแล้วนะ
อ่าเป็นซองแบบซองแบบสูญญากาศอะ
ไม่ต้องการสารอาหาร
ซองแบบสูญญากาศอะ
ไม่ได้ต้องการสารอาหาร
เน้นแบบสีสัน
ซองแบบซีลสูญญากาศมา
เส้นผัก
เอาไหมทุกคนพร้อม F ไหม ผักอบแห้งใส่สาหร่าย แต่สาหร่ายมันจะมีกลิ่นเฮ้ยเดี๋ยวพวกพวกหนูขออนุญาตกลับไป
คิดก่อน
คิดก่อนเราต้องทำแล้วมันต้องปังนะ จะไม่เฮ้ย
ทำล็อตแรกแค่ร้อยกระปุกพอ
ให้รุ่นน้องรุ่นต่อๆไปเลยไง
ร้อยละร้อย จะทันกันไหมเนี่ย
ทำล็อตละร้อยกระปุก
สามเดือนมาครั้งหนึ่ง
ห่อละเท่าไหร่ดีห่อละเท่าไหร่ดี
ร้อยหนึ่งกล้าซื้อไหมไม่มาม่าร้อยหนึ่งแพงไป
โอ้โหขายขายซื้อบ้านเหรอ
สี่สิบเก้าบาทได้ปะ
แล้วถ้าเป็นถ้วยเหมือนถ้วยร้อนอะเหรอ ได้อยู่
ไม่อาจจะไม่ทำถ้วยร้อน
ถ้าแบบแบบถ้วยประมาณที่เป็นถ้วย
ทำเป็นซองเหรอ
ทำเป็นถ้วยนั่นแหละแต่ว่าไม่ไม่ได้ทำเป็นถ้วยที่แบบเป็นถ้วยเหมือน
ถ้วยร้อนไม่ใช่เออเป็นถ้วยธรรมดาแค่ไปต้มน้ำ
ถ้วยร้อนอาจต้องไปทำไปต้ม
เรา
ร้อนแล้วเอง
เอง
ต้องบินไปเกาหลี เพื่อไปซึมซับ
เขาบอกห้าบาท
อยู่ยูเนียนก็มีร้านเกาหลี
เออ จบ
อ่ะประมาณนี้
เขาบอกกล้าทำก็กล้าซื้ออ่ะรอเลย
รอเลยทำจริงมาแน่
กินได้กินไม่ได้ก็เททิ้ง
แต่ไม่ขอเป็นรูปพวกเราสองคนไป ข้างหน้าเลย มันอายนะ
จะไม่มีรูปเราค่ะ
กินอันนี้ก่อน
ยี่สิบเก้า
เป็น
เร็ว
บาทเหรอ
ครับเอ้ยเป็นครับน่าสนใจนะถ้าเป็นครับ
ใช่ทำเป็นครับไง
มาม่าเป็นครับ
บอสค่ะหนูกำลังคุย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
หนูกำลังคุยว่าเราจะผลิตสินค้าใหม่
อยากทำโปรเจกต์ไปเสนอป๊าป๊า
โปรเจกต์
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับ แฟนนางงามค่ะ
สำหรับแฟนๆนางงาม
บะหมี่นางงาม
นี่ไงทุกคนรอ
บะหมี่นางงาม
F แล้วนะ
บะหมี่นางงาม
บะหมี่กึ่ง ครับถ้วยสี่สิบ
เอาไปเอาต้องเอา
ใช่ร้อยสี่
เก้า
ให้พี่ฟ้าชิมก่อนพี่ฟ้าชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
สิบเก้าราคาน่าจะประมาณ
สี่สิบเก้าหรอ
กิจกรรมอะ
นะครับครับ
กิจกรรมพาแฟนคลับเที่ยวต่างประเทศ
แฟนคลับเที่ยวต่างประเทศเออ